悪いな。こちとら元ストライカーなもんで。知ってるか？blue lock 11番。よくストライカーは泥棒、ディフェンダーは警察に例えられる。俺の目の届くところじゃ、ゴールは盗ませねえよ。小僧泥ちゃん。さあ、終わりだぜ、blue lock！
เอ้ยก็มาเจอกันอีกแล้วนะเหล่าแร่ดิบที่มีความสวรรค์ทั้งหลาย โอเคครับผมตัวเกม Azure Latch เหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ผมจะมารีวิวโอลิเวอร์ไอคุนะครับผมเป็นทีมจาก U20 นะครับผมมีหนวดด้วยนะครับแม่งอายุ 18 ได้ไงผมก็ไม่รู้นะครับผมแม่งมีหนวดคุณว่าผู้ใหญ่นะครับมารังแกเด็กมา เพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูโอลิเวอร์ไอคุกันเลยครับผมไป นี่ครับผมโอลิเวอร์ไอคุมีทั้งหมด 5 สกิลกันด้วยครับ เหมือนบาโลผม ชื่อสกิลสเปย์แอร์รีเฟกอาร์ชเวนอมแท็บเดชิเมต เอาเป็นว่ามี 5 สกิลกันแล้วครับผมปะเอาไปคณิกอีก 2 สกิลนะผมปะ เดี๋ยวเราจะมาดูสกิลแรกกันเลยดีกว่าผมกับ สกิลแรกผมเป็นสกิล เลี้ยงหลอกผมปะเราโชว์ผมจะโชว์ให้ดูเลยดีกว่า นี่ผมสกิลเลี้ยงหลอกปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเป็นไงครับสกิลเลี้ยงหลอก แม่ เลี้ยงหลอกอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกิลที่2กันเลยนะครับมีชื่อว่า Reflex Tackle เป็นการ แย่งบอลจากศัตรูนะผมปะ เดี๋ยวมาโชว์ให้ดูก่อนนะครับแป๊บนึงนี่ครับเดี๋ยวผมจะ tackle ให้ดูนะ ปุ๊บ เป็นการ tackle โหดนะผมคุณนึกว่าอยู่ใน WWE นะครับผม tackle อย่างนี้ โหสกิลน่าจะรีไวด้วยครับเนี่ยแต่ระยะน่าจะนิดเดียวนะผมประมาณ1บล็อกได้ถ้าให้ผมเดาประมาณนี้ก็โดน ผมโชว์ให้ดู ใช่ด้วยครับผมโอ้โห เป็นไงเดาไม่ผิดอย่างนี้ครับผมเป็นการ1บล็อกสนามนะครับ เดี๋ยวมาดูสกิล3แล้ว Venom Tap นะครับผม เป็นต้องรอบอลต้องอยู่บนอากาศนะครับผมถึงจะไอ้นี่ได้นะครับผม ถึงจะใช้ได้นะเป็นการ รับบอลแบบโหดคล้ายๆของไอ้เนี่ย นางิครับผมคล้ายๆของนางิชื่อคอนโทอ่ะ ผมโชว์ให้ดู นี่ครับผม Nice Shoes เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูอีกรอบผม Venom Tap เดี๋ยวรอ ไอ้นี่ก่อนนะเราโหแม่งสกิลโคตรนานผมท่านี้ ออกเลยแม่งนานจริงครับ มาผมเดี๋ยวผมจะโชว์ท่า Venom Tap ให้ดูอีกรอบผมแบบเงียบๆ มาผมเดี๋ยวผมจะดู ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวผม จะมารีวิวโฟ วาเลนแรก ให้ทุกคนดูกันผมแบบไม่มีบอลไปลุย
次のアクション、感度がぶち上がる。全身で理解できる。能力のオールマックス。ここに達してこそ見える世界。この感覚は無敵。
โอ้โห เป็นไงครับ โคตรเฟี้ยวนะผม เดี๋ยวมาดู skill Ultimate Defense กันผม เป็นท่าบอลต้องอยู่บนอากาศนะครับผม เหมือนท่า3นะครับผมไปเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู อ้าว เหมือนต้องอยู่ฝั่งตัวเองด้วยนะครับผมไป แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง มาผมเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูมา อ้าวไกลเกินผมกดไม่โดน นี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูอย่างนี้ก็ได้มา โอ้โห โคตรเฟี้ยวโอ้โหเอาแต่บอลหายไปไหนครับ บอลอยู่นี่นี่เอง นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวโฟแบบที่2ให้ดูนะครับผม เป็นโฟวาเลนทู บอลต้องอยู่ในเอ๊ะไม่ใช่ดิ บอลต้องอยู่กับสตูนะผมถึงจะใช้ได้แล้วต้องอยู่ใกล้ๆเหมือนบาโลนะครับผมไปเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูมา
次のアクション、
อ่าฮ่าผิดนะครับผมโอ้โห
感度がぶち上がる。
แม่งเฮ้ย
全身で理解できる能力。
แม่อย่างชอบแล้วผม มาเดี๋ยวผมมารีวิว skill 5ที่ก่อนให้ดูนะครับผมชื่อ อดีตสไตรเกอร์ของฟาร์มอสไตรเกอร์มาผมโชว์ให้ดูเลยมา นี่ครับผม ท่านี้มาโชว์ให้ดูมา
わがままキャプテン。
悪いな。こちとら元ストライカーなもんで。さあ、終わりだぜ、blue lock。
เป็นไงครับผมโอ้โหโคตรเฟี้ยวเนาะผมเดี๋ยวผมมาให้ดูแบบวาเลน2เลยผม ต้องอยู่สนามตัวเองด้วยนะผมลืมบอก มาผมมา โชว์ให้ดูเลยมา
俺の目の届くところじゃ、ゴールは盗めずね、コソ泥ちゃん。
โอ้โหเป็นบอก เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นตัวกองหลังกองเดียวเอ้ยกองหลังตัวที่2ในเกมครับกองหลังตัวแรกจะเป็นดอเรนโซนะ ใช่ครับดอเรนโซน่าจะแบบโหดกว่านะเพราะ ระดับน่าจะ แรงกว่ามา ผมไม่ดู skill ที่5 skill ท้ายอีกรอบผม ตายอีกรอบมา
わがままキャプテン。
悪いな。こちとら元ストライカーなもんで。
จะเป็นสไตรเกอร์มันนะเว้ย
さあ、
เดี๋ยวละ
終わりだぜ、
เราจบแกแล้วบูล็อก
ブルーロック。<laughs>
คลิปนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของโอลิเวอร์ไอคุกันแล้วนะผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับไปผมไปแล้วคลิปหน้าจะเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับไปชู